กลุ่ม Immortal Los Angeles ได้ร่วมขับขี่กับกลุ่มตำรวจ LBPD หรือ Long Beach Police Department ตามโครงการ Long Beach Police Motor Patrol Association Annual Trip ซึ่งจะจัดขึ้นทุกปีเพื่อเป็นการขับขี่เชิงท่องเที่ยว โดยในปีนี้ได้ขับขี่ระหว่างเส้นทาง Los Angeles สู่ Las Vegas รวมระยะทางทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบ ไมล์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ครับตอนนี้เราก็หยุดพักเติมน้ำมันกันนะครับที่ Hesperia นะครับแล้วเราจะเดินทางกันต่อไปครับ
สนุกครับ ตามกันมา ยี่สิบ กว่าคันครับ ใช้ได้ สนุกมาก
แต่อากาศเย็นนิดนึง <laughs> เย็นนิดนึง
ครับ อ่า ปวดฉี่บ่อยปวดฉี่บ่อย
หลังจากที่เราได้ขับมาได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์นะครับ เราก็จอดแวะเติมน้ำมันกันที่ Ridgecrest ของรัฐแคลิฟอร์เนียอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เอ่อเราจะไปถามความคิดเห็นนะครับว่าเพื่อนๆเราขับมาเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับพี่วิลลี่
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี
<laughs> ซึ่งพี่วิลลี่แกเป็นประธานกลุ่มของ Immortal แอลเอ
ครับผม
ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งอยากจะถามพี่เลยครับว่าการขับวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
อ่าทุกคนก็ขับเรียบร้อยดีนะครับอ่าก็ขับอ่า Stacker กันก็ดีมากเลย
ครับผม
สนุกสนานอากาศดี เย็นนิดหน่อยนะฮะ
ครับบางคนนี่บอกว่าหนาวเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าระหว่างทางมาเนี่ยมันจะมีหมอก
หนาวครับ
บางที่พื้นที่ก็จะมีหิมะด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม และพี่โจครับเป็นไงบ้างครับ พี่โจแกเป็น Vice President นะครับของ Immortal แอล เอ นะครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ขับวันนี้ครับ
หนาวครับ
หนาว <laughs> หลังจากที่เราออก Exit หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ เราก็มารับประทานอาหารกลางวันกันที่เอ่อที่ Fernquest Golf Course นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าอยู่เมืองอะไรเหมือนกัน เพราะว่าเขาบอกว่าไปถามคนแถวนี้ครับ เขาบอกว่าอีกประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์นะครับ ก็จะถึงลาสเวกัส หลังจากที่เรา take time มาแล้วประมาณ สามร้อย ไมล์ด้วยกันครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองแฮนเดอร์สันนะครับ รัฐเนวาดานะครับ ซึ่งเราใช้ระยะทางตั้งแต่เช้านะครับ ถึงตอนนี้ร่วม สี่ร้อย กว่าไมล์แล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้กว่าจะถึง โอ้โห นี่ซัดไป ห้าโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินดินเนอร์กันต่อนะครับ คืนนี้ไปกินสเต็กกัน และแล้วเราก็มาถึงที่พักในคืนนี้นะครับ ซึ่งเป็นบ้านของพี่วิลลี่นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทริปนี้ด้วยนะครับพี่วิลลี่ เป็นไงพี่ขับรถวันนี้
เอ่อเมื่อยครับ เหนื่อยมากครับ สี่ร้อยแปด ไมล์ สี่ร้อยแปด ไมล์ครับ
สี่ร้อยแปด ไมล์ แล้วพี่วิลลี่ครับเป็นไงครับวันนี้อะไรที่รู้สึกว่าตื่นเต้นที่สุดในทริปวันนี้ฮะ
โอ้ตื่นเต้นเหรอรู้ขับรถแล้วหลับในครับ ตอนสะดุ้งตอนเขาตอนเขาเบรกอะตื่นพอดี
และพี่มัวครับ วันนี้ตื่นเต้นตอนไหนครับ ตอนขับเนี่ย
ตอนตอนที่พี่วิลลี่หลับในแหละครับ เพราะผมตามพี่วิลลี่
หลับในตาม
ไม่ครับแต่โอเคครับวันนี้
สนุก
fun ครับสนุกครับ
แล้วพี่พอพี่แซมประทับใจที่อะไรที่สุดครับวันนี้
สุดยอด
โอเคครับ สุดยอด หนาวมากๆ
หนาวมาก
หนาวมากๆ นึกว่าจะนึกว่าจะร้อน นึกว่าจะอุ่น
So what's the trip today?
Great trip today.
You like it?
The mighty Immortals, unbeatable. I couldn't drive, get past them. They were block passing me, and
Yeah, somebody told me that when you drive, uh, when you ride your motorcycle, you can taking picture with uh, another hand, and you use another hand to control the motorcycle too.
Oh. Yeah, I can ride with no hands. You'd be surprised. But these guys are so fast that I can't. They're just a blur when they go by me. These Immortals, unbeatable.
Wow.
แล้วพบกันใหม่กับการขับขี่ครั้งต่อไปของกลุ่ม Immortal Los Angeles เร็วๆนี้